ดังนั้นให้คุณจำไว้ว่าจำรวมไปเลยคือไม่เกินสิบที่นั่งกลุ่มนี้สรรพากรเนี่ยไม่ให้เพราะว่ามันมีความเป็นส่วนตัวปนอยู่คือสรรพากรเองไม่ได้เปลี่ยนกฎหมายอะไรนึกออกไหมคะแต่ว่าสรรพสามิตขยับพิกัดรถ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กระบะสี่ประตูเนี่ยมันเหมือนกระบะแคบเหมือนกระบะขนส่งนะสวัสดีค่ะครูอัสนะคะวันนี้มานอกสถานที่เลยนะคะแล้วก็อยู่ตรงลานจอดรถนั่นเองนะคะเมื่อกี้เพิ่งวางสายไปกับเพื่อนๆนะคะรวมถึงก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะจากคลินิกภาษีกระทรวงการคลังนะคะโทรไปฝากคำถามมาไว้เกี่ยวกับเรื่องรถโดยเฉพาะรถแบบนี้กระบะสี่ประตูอ่ะให้เห็นกระบะสี่ประตูสี่ประตูลูกอ่า กระบะสี่ประตูแบบนี้นะคะแบบนี้จะใช้ภาษีได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวคลิปเนี้ยเราจะมาเดินไล่เลยว่ารถแบบนี้ใช้ภาษีได้ไหมใช้ค่าใช้จ่ายได้ไหมใช้นู่นใช้นี่ได้ไหมรถเก๋งนะคะที่เป็นกลุ่มของรถเบนซ์นะคะเบนซ์ บี เอ็ม วอลโว่พวกนี้กลุ่มผู้บริหารนั่งนั่งสบายนะคะกลุ่มแบบนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ตามทะเบียนรถเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มรยหนึ่งในกลุ่มของสรรพสามิตนะคะพิกัดเอาไว้ว่าเป็นเรื่องของรถยนต์เจ็ดที่นั่งรถยนต์เจ็ดที่นั่งไม่ว่าคุณจะซื้อในนามบริษัทหรือในนามบุคคลก็ตามขอคุณจำไว้ว่าค่าใช้จ่ายใช้ได้ถ้าซื้อในนามเจ้าของต้องทำเช่าเข้ามา ดังนั้นเนี่ยค่าน้ำมันรถค่าซ่อมแซมต่างๆเนี่ยนะคะเป็นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนล้อใช้ได้แต่ภาษีซื้อใช้ไม่ได้สักอย่างไม่ว่าจะเป็นสองประตูอย่างคันนี้เป็นเบนซ์สองประตูอ่ะมาดูมาดู คันนี้เป็นเบนซ์สองประตูก็ตีเอาไว้ว่าไม่เกินเจ็ดที่นั่งนะคะถ้าไม่เกินเจ็ดที่นั่งนี่ก็ ใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้นู่นนี่นู่นนั่นถ้าเป็นชื่อเจ้าของทำเช่าเข้ามาเบนซ์สี่ประตูโอเคจบนะคะอีกคันหนึ่งของครูอัดเนี่ยอ่ะมาดู เอช อาร์ วี นะคะอ่ะรถพวกนี้เป็นกลุ่มของ เอส ยู วี กลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่อันนี้ก็เป็นรถบริษัทเหมือนกันนะคะอย่างของครูอัดเนี่ยอันเนี้ยเบิกค่าใช้จ่ายได้เป็นน้ำมันเครื่อง ยางอ่า maintenance รายการเนี่ยใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้แต่ แวต ไม่ได้แปลว่าอะไรคะที่พาไปเห็นคือโดยส่วนใหญ่รถในนามบริษัทก็จะเป็นรถเจ้าของที่เป็นกลุ่มแบบนั่งสบายไฮโซดูดีมีฐานะอ่ะจบไปกลุ่มที่ใช้ประโยชน์อเนกประสงค์ เอช อาร์ วี อ่า เนี่ยที่มันจอดจอดเรียงเรียงกันนะคะก็คือจะเป็นของครูก็จะเป็น เอช อาร์ วี ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีคันหนึ่งที่เป็น Camry เป็น Civic อย่างเงี้ยนะคะเป็นกลุ่มไม่เกินคือในเรื่องของขนส่งเดี๋ยวมันจะอยู่สองฉบับเจ็ดที่นั่งและสิบที่นั่งดังนั้นให้คุณจำไว้ว่าจำรวมไปเลยคือไม่เกินสิบที่นั่งกลุ่มนี้สรรพากรเนี่ยไม่ให้เพราะว่ามันมีความเป็นส่วนตัวปนอยู่นะคะเรื่องนี้ทราบดีอยู่แล้วแล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ในหลายครั้งแล้วนะคะในเพจบัญชีอย่างง่ายหรือในสัมมนาอ่ะกลับเข้ามาตรงนี้นิดหนึ่ง จะให้ดูรถประเภทที่เรียกว่ากระบะแบบนี้แบบนี้แบบนี้รถกระบะนะคะมีที่ขับคนขับใช่ไหมคะแล้วก็ปิดแคปข้างหลังเลยนะคะสำหรับการขนส่งโดยเฉพาะนั้นสิ่งที่คุณได้ยินอยู่ก็คือว่ามันก็จะมีรถกระบะที่ตั้งใจเป็นรถกระบะเลยในทะเบียนรถเนี่ยส่วนใหญ่จะตีลงประเภทรยสามวันนี้นะคะพอวางสายจากทางคลินิกภาษีกระทรวงการคลังเนี่ยเพื่อเป็นการ confirm ว่าตอนนี้มีประเด็นปัญหาของนักบัญชีมากเลยเรื่องของไอ้รถกระบะพวกนี้รถแบบนี้คือเป็นกระบะแน่นอนนะถ้าตัวอักษรสีเขียวแน่นอนใหญ่เลย ก็ยิ่งเป็นกลุ่มของกระบะเพราะว่าไอ้รถเก๋งที่พวกเราใช้อ่ะเป็นทะเบียนดำก็คือพื้นสีขาวตัวอักษรสีดำแต่ถ้าเป็นกระบะพวกการขนส่งอ่ะตัวอักษรสีเขียวจดทะเบียนเป็นสีเขียวดังนั้นในทะเบียนรถนะคะก็จะตีเป็นรอยสามเขียนว่าเป็นกระบะบรรทุกนะ อืม โอเคไหมแปลว่ากลุ่มนี้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้หมดไม่ว่าจะค่าอะไรก็ตาม เพราะว่ามันซื้อมาเนี่ยไม่ได้เพื่อความสะดวกสบายส่วนตัวเพื่อการขนส่งโดยเฉพาะและภาษีซื้อไม่ว่าจะเป็น ผ่อนผ่อนก็มีภาษีซื้อใช้ได้ น้ำมันก็มีภาษีซื้อใช้ได้นะคะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางก็ใช้ได้หมดดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้กระบะเขียวพวกนี้ใช้ได้โอเคเคลียร์อ้าวต่อมากระบะแคบกระบะนี้เป็นนะคะเป็นกระบะที่มีปัญหาอยู่ในปัจจุบันนะคะนั่นก็คือกระบะที่มีสี่ประตูนะคะ นี่ประตูที่หนึ่งประตูที่สอง สาม สี่ สี่ประตูใช่ไหมคะครูอัดมีความเข้าใจมาโดยตลอดว่ากระบะสี่ประตูเนี่ยใช้แวตไม่ได้เพราะว่าในทะเบียนรถค่ะวันนี้ก็เลยให้ทาง เพื่อนๆทั้งหมดนะคะคนรู้จักทั้งหมดถ่ายรูปมาว่ากระบะสี่ประตูเนี่ยเขียนเป็นรอยหนึ่งนะคะถ้าคุณเห็นนะจะเขียนเป็นรอยหนึ่งอันนี้มาดูเลยนะคะทะเบียนรถซึ่งเขียนว่าลักษณะคือนั่งสองตอนท้ายบรรทุกนั่งสองตอนคือนี่ไงจะมีนั่งส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองสองตอนท้ายบรรทุกนั่นหมายความว่าอะไรคะมีคำว่าบรรทุกอยู่แต่กระบะอันนี้ทะเบียนสีอะไรทะเบียนสีดำเพราะว่าคนเข้าใจว่าถ้าเป็นทะเบียนสีดำเป็นรถ รถส่วนบุคคลแต่นะคะกฎหมายสรรพากรไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรยังคงใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมในเรื่องของกระบะสี่ประตูนะคะคือสรรพากรเนี่ยเขียนจดหมายหนึ่งมาเขียนกฎหมายหนึ่งออกมาเนี่ยสรรพากรไม่ได้เปลี่ยนกฎหมายแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงในปีหกสิบช่วงปลายปีนั่นก็คือเรื่องของสรรพสามิตนึกออกไหมคะมีการปรับพิกัดคำว่าพิกัดนี้ก็คือว่าเขาบอกว่ากระบะสี่ประตูเนี่ยมีผลเท่ากับกระบะ แคบและกระบะบรรทุกเมื่อลักษณะมันเปลี่ยนจุด สรรพากรก็เลย คือสรรพากรเองไม่ได้เปลี่ยนกฎหมายอะไรนึกออกไหมคะแต่ว่าสรรพสามิตขยับพิกัดรถ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กระบะสี่ประตูเนี่ยมันเหมือนกระบะแคบเหมือนกระบะขนส่งนะ พอเปลี่ยนจุดปึ้งมีผลต่อกรมสรรพากรทันทีนึกออกไหมคะเพราะเมื่อก่อนมันบอกคนละจุดพอปีหกสิบช่วงปลายปีบอกว่าอยู่พิกัดเดียวกัน เรื่องราวเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่ขวัญกำลังจะบอกก็คือว่ากลุ่มรถกระบะสี่ประตูตอนนี้นะคะเป็นประเด็นในงานมุมของบัญชีค่อนข้างมากโทรไปคุยกับทางคลินิกภาษีกระทรวงการคลังโทรไปคุยกับสรรพากรโทรไปคุยกับผู้สอบบัญชีสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ให้เรามาเปิดทะเบียนรถ ครูก็มาเปิดทะเบียนรถก็พบว่าเป็นที่อะไรคะรถสองตอนบรรทุก รถสองตอนบรรทุกแล้วนะ แล้วรถเป็นชื่อใครรถเป็นชื่อบริษัทรถสองตอนบรรทุกมีคำว่าบรรทุกด้วยนะรถเป็นชื่อบริษัททะเบียนดำในปัจจุบันนะคะนักบัญชีส่วนใหญ่นะเพิ่งจะรู้ว่ามันใช้แวตได้ที่ผ่านมาใช้แวตไม่ได้ เพราะเราเข้าใจว่ามันเป็นกลุ่มรถเก๋ง มีสองตอน ดังนั้นสิ่งที่คุณควรต้องรู้ต่อไปก็คือหากคุณมีรถแบบนี้ในนามบริษัท เป็นกระบะสี่ประตูในนามบริษัท เดี๋ยวมันจะมีเงื่อนไขนะคะต้องบรรทุกน้ำหนักไม่เกิน สี่พัน ซึ่งยังไงก็เข้าเงื่อนไขอยู่ดีนะคะ กลับมาตรงนี้ขอให้คุณติดต่อสำนักงานบัญชีว่ารถกระบะสี่ประตูแบบนี้ ในชื่อบริษัทที่เมื่อก่อนไม่เคยใช้แวตเลยวันนี้เนี่ยสำนักงานบัญชีของคุณเนี่ยโอเคที่จะปรับรายจ่ายของรถกลุ่มนี้เนี่ยให้มาเป็นบันทึกแวตได้หรือไม่สำนักงานบัญชีก็จะบอกขอคิดดูก่อนและขอติดต่อผู้สอบบัญชีดังนั้นนะคะไม่ว่ากฎหมายใดเปลี่ยนแปลงความเข้าใจผิดในอดีตจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้รู้แล้วว่าอ๋อกลุ่มนี้ใช้แวตได้ เหมือนกับกระบะแคปเลยสิ่งที่คุณควรต้องคิดต่อก็คือ ความรับผิดชอบต่อนักบัญชีผู้สอบบัญชีที่เขาดูแลคุณอยู่เขาโอเคแล้วหรือยัง นึกออกไหมคะกว่ากว่าจะมาทำคลิปนี้ได้เนี่ยครูต้องนั่งศึกษาแบบโทรหาแล้วโทรหาอีกว่าพี่โอเคไหมสุดท้ายแล้วทางคลินิกภาษีกระทรวงการคลังนะคะที่โทรกลับมาเมื่อสักครู่ก่อนคลิปนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าครูอัสสุดท้ายนะต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจนะ ว่าทางสรรพากรเองผู้สอบเองนักบัญชีเองเนี่ย จะมีการวางเรื่องนี้อย่างไร เพราะถ้าทั้งปีไม่เคยใช้ปีนี้มาใช้ก็เขาต้องถามอีกว่าขับไปไหนเพราะเรื่องของแวตมันเป็นเรื่องละเอียดดังนั้นถ้าวันนี้คุณใช้รถกระบะสี่ประตูใช้ส่วนตัวแล้วขับไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงไปเที่ยว แล้วคุณมาเคลมแวตอันนี้เดือดร้อนแน่นอน เข้าใจไหมคะมันไม่เกี่ยวข้องกับกิจการแต่ถ้าหากพี่มั่นใจว่าพี่ขับขนส่งทั้งคนทั้งของฟังเมื่อกี้ครั้งนะคะขับขนส่งทั้งคนทั้งของมั่นใจว่าไม่เคยเอาอะไรมาใช้ส่วนตัวเลย ทั้งคนทั้งของส่งหมด พี่ช่วยจดระยะเพื่อให้รายจ่ายทั้งหมดใช้ได้ให้แวตใช้ได้แต่อย่างแรกคือรถนี้จะต้องถูกบันทึกในนามบริษัท และถ้าไม่ถูกบันทึกในนามบริษัทจะต้องทำเช่าเข้ามา โดยการหักเงินที่จ่ายค่าเช่าให้เรียบร้อยและการใช้รถประเภทนี้เหมือนใช้รถเก๋งเลยคือมันมีความเป็นส่วนตัวปนอยู่มากเพื่อให้ผู้สอบบัญชีสบายใจให้นักบัญชีมั่นใจว่าเราไม่ได้ซีซัวให้คุณจดระยะว่าขับไปไหนแล้วครูค่อนข้างเชื่อมั่นว่ามันใช้แวตได้ถ้าเกิดสัมปทานมิตรขยับพิกัดรถไปเป็นรถกระบะแล้วสรรพากรเนี่ยก็เข้าใจซึ่งคุณคุณก็ต้องรู้นะว่าเรื่องนี้สรรพากรเองตอนนี้ก็กำลังถกเถียงกันอยู่เซิร์ชหาในข้อหารือก็ไม่ได้มีการเขียนอะไรมากนักนะคะดังนั้นเนี่ย ขออย่างเดียวถ้าคุณคิดว่าจะเอาความรู้นี้ไปใช้อย่างมีประโยชน์ขอให้คุณจดระยะกันละกันขอให้คุณตอบสรรพากรได้ว่าขับไปไหนขอให้คุณทำให้นักบัญชีมั่นใจว่าคุณไม่ได้มั่วเอารายจ่ายส่วนตัวมาใส่เพราะตอนนี้รถกระบะสี่ประตูมันก็เหมือนนั่งรถเก๋งอะใช่ปะอ่ะมาดูต่อดูต่อมามีความเข้าใจผิดอีกนะคะเรื่องของนี่นี่ Fortuner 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 บางคันดีเซลแล้วก็มีคนเข้าใจอีกผิดว่าถ้าเป็นดีเซลเคลมแวตได้ผิดนะคะมีคนข้อความมาถามอีกว่าเอ้าเขาไม่ได้แยกตามประเภทเชื้อเพลิงเหรอ มันไม่เคยแยกตามประเภทเชื้อเพลิงไม่เคยมีข้อไหนแยกตามประเภทเชื้อเพลิงรถกระบะบางคันเนี่ย เป็นเติมแก๊สใช่ไหมแก๊สเนอะ แอล พี จี เอ็น จี วี เนี่ยมันเป็นแก๊ส อืมยังใช้ได้เลยเพราะว่ารถบรรทุกรถกระบะรถสิบล้อรถอะไรก็ตามเนี่ยนะคะบางอันเติมแก๊สก็ใช้แวตซื้อได้นั่นหมายความว่าไม่ใช่ดีเซลเท่านั้นที่จะใช้แวตซื้อเพราะเมื่อก่อนรถกระบะมันเป็นดีเซลไงกระบะแบบกระบะแคบกระบะขนส่งเป็นดีเซลคนก็เลยไปจำว่ารถดีเซลใช้แวตซื้อได้ไม่ใช่นะคะ Fortuner ดีเซลเนี่ย มีค่าเท่ารถเก๋ง ใช้ค่าใช้จ่ายได้แต่ใช้แวตซื้อไม่ได้ต่อให้คุณซื้อในนามบริษัท คุณก็ใช้แวตซื้อไม่ได้แม้เป็นดีเซลก็ใช้แวตซื้อไม่ได้เข้าใจนะคะ เบนซ์บางคันเนี่ยนะคะเบนซ์อีบางคันที่เป็นดีเซลอะแวตซื้อใช้ไม่ได้ ยิ่งเป็นเบนซ์ก็ใช้ไม่ได้แล้วเป็นเบนซ์เนี่ยรถกลุ่มนั่งสบายเนี่ยใช้แวตซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะโดนเซลล์พูดมาว่าถ้าเป็นดีเซลใช้ได้คุณอย่าไปเชื่อนะคะถามนักบัญชีดีกว่าอย่าไปถามเซลล์ โอเคไหมคะอืมดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็สำคัญกลับกันกลับกัน ถ้าเป็นรถตู้อย่างที่คุณเห็นรถตู้แบบคอมมิวเตอร์รถตู้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันประมาณสักล้านสองสมมตินะคะล้านสองเนี่ย มันก็สามารถบันทึกสินทรัพย์ได้เต็มจำนวนและคิดค่าเสื่อมราคาได้เต็มจำนวนเลยนะคะเต็มจำนวนก็คือ สมมติคุณซื้อมาล้านสอง เป็นรถตู้เกินสิบที่นั่ง คุณก็วิ่งไปไหนเนี่ยคุณก็เบิกเป็นค่าใช้จ่ายได้เป็นแวตได้ แล้วมูลค่าเนี่ยในการคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยก็สามารถใช้มูลค่าตามจริงได้เลย อ่ากลับมาตรงนี้อีกนะคะ สิ่งที่คุณต้องย้ำก็คือว่าต้องเปิดไปดูนะว่าเป็นรถประเภทไหนแล้วคุณใช้เพื่อกิจการจริงๆดีที่สุดคุณต้องจดระยะ แต่สมมติกว่าเนี่ยกำลังซื้อรถตู้อีกแล้วนะคะอยากเป็นรถตู้แบบนั่งสบายหน่อยตอนนี้จะขายรถสองสามคันตัวเองทิ้งให้หมดเลยนะคะไม่ขับแล้ว ซื้อรถตู้แล้วให้เด็กๆกันนั่งกันได้เยอะๆก็เลยจะซื้อสปรินเตอร์อ่าสปรินเตอร์สิบสี่ที่นั่ง โอ้โหคุณ สิบสี่ที่นั่งมันเกินสิบเมื่อกี้โทรหากรมสรรพากรนะคะ <coughs> แล้วก็โทรหาคลินิกภาษีกระทรวงการคลังโทรหาผู้สอบว่าถ้าครูซื้อสปรินเตอร์ราคาใกล้ๆกับเอาผาดเลยสามล้านกว่าบาท เดี๋ยวก็ผ่อนไปเดือนละไม่กี่หมื่นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือ เอาผาดมันไม่ถึงสิบสปรินเตอร์เนี่ยเกินสิบสปรินเตอร์ ใช้แวตได้ เออ มันเป็นกลุ่มขนคนที่มีที่มีจำนวนมากกว่าที่สรรพสามิตกำหนดกรมสรรพากรก็ยึดตามกฎหมายนั้นก่อนแล้วก็โอเคถ้าเกินสิบใช้แวตได้ แถมยังมูลค่า ใช้คิดค่าเสื่อมราคาทางภาษีนะเมื่อกี้ย้ำกับทางคลินิกภาษีย้ำกับทางสรรพากรทั้งสองทางนะคะว่าใช้คิดค่าเสื่อมราคาได้จากจำนวนเต็มสมมติคุณซื้อสามล้านห้าสปรินเตอร์สามล้านห้าซื้อเอาผาดสามล้านสองเอาผาดใช้ได้แค่ล้านเดียวสปรินเตอร์ใช้ได้สามล้านห้าเต็ม ในการคิดค่าเสื่อมก็เราจะบอกว่าเออเนี่ยเราก็มานั่งคิดคิดคิดละเดี๋ยวเบนซ์สามล้านห้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ซื้อแบบเช่าใช้เช่าใช้เนี่ยก็คือไอ้ค่าผ่อนเนี่ย ก็เลือกอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทมันเป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้งจำนวนหรือถ้าไม่งั้นเนี่ยเราก็ดาวแล้วก็ผ่อนแล้วก็เป็นค่าเสื่อมได้ดังนั้นสิ่งที่กำลังจะอธิบายวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วคลิปนี้อยากจะมาพูดเรื่องของรถกระบะมากกว่านะคะก็ถือว่าพยายามที่สุดแล้วในการเก็บข้อมูลในการโทรเช็คข้อมูลทั้งหมดทั้งคลินิกภาษีกระทรวงการคลังทั้งกรมสรรพากรทั้งเพื่อนที่เป็นสรรพากรทั้งผู้สอบเพื่อให้คุณน่ะมั่นใจว่าต่อให้ข้อมูลที่มันจริงแท้ในเรื่องของกฎหมายว่าไอ้กระบะสี่ประตูเนี่ยนะคะมันสามารถใช้แวตได้แต่ต้องเป็นในนามบริษัทหรือทำเช่าโดยบริษัทแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีความกึ่งว่ามันมีความเป็นส่วนตัวปนแล้วย้ำอีกครั้งขอให้คุณไปปรับที่พฤติกรรมคุณจะต้องมีการจดระยะโอเคไหมคะจดระยะว่าคุณใช้อะไรไปไหนยังไงเพื่อให้สรรพากรเชื่อมั่นว่าไม่ได้มีความเป็นส่วนตัวปนอยู่และเพื่อให้นักบัญชีมั่นใจในการดึงรายจ่ายที่มีแวตนั้นมาใช้แวตได้โอเคไหมคะดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้คุณเองก็ต้องเรื่องปรับ ไม่ใช่ว่าพอกฎหมายเปลี่ยนเอา capture หน้าจอไปให้สำนักงานบัญชีแล้วก็ไปสั่งสำนักงานบัญชีทำสำนักงานบัญชีไม่ทำก็ไปว่าเขามันเป็นเรื่องที่ผิดจริต สิ่งที่เราต้องทำคือปรับวินัยในการจดให้มันเป็นระบบระเบียบซึ่งท่านไหนถ้าอยากจะมาเรียนสดด้วยกัน เสน่ห์ของการเรียนบรรยายสดเนี่ยคือการที่คุณได้มาถามการที่คุณได้มาคุยกับเพื่อนรอบนี้นะคะจัดสัมมนาที่ชื่อว่า Tax Uncensor หัวข้อนี้ไม่เคยจัดมาก่อนส่วนใหญ่เป็นเรื่องเล่าแล้วทุกวันนี้เราเช็คข้อมูลกับเพื่อนทั้งหมดว่าอยู่มีเคสอะไรที่อยากอัปเดตไหมเพราะในสัมมนาคือการเล่าให้คุณฟังว่าถ้าเป็นเคสแบบนี้คุณต้องรับมือแบบนี้ถ้าเป็นเคสแบบนี้คุณต้องรับมือแบบนี้การโดนภาษีย้อนหลังมันต่อได้บ้างแหละคุณต้องต่อภาษีตัวไหนนะคะสรรพากรจะเข้าตรวจสต็อกอะคุณต้องเตรียมตัวยังไงการเคลียร์ตัวเลขในงบการเงินที่มันไม่ดีตัวไหนพอเคลียร์ได้บ้าง พวกนี้ไม่เคยพูดใส่ไมค์หรอกค่ะเดี๋ยวแม้มานะคะในเพจบัญชีอย่างง่ายสรรพากรสรรพากรเต็มไปหมดเลยนะคะดังนั้นสิ่งที่กำลังจะบอกคือสัมมนานี้เราจะต้องซีเรียสว่าคุณจะต้องวางมือถือบนโต๊ะหงายขึ้นห้ามอัดเสียงจะต้องมีการดูกระเป๋าก่อนว่าไม่มีเครื่องอัดเสียงนะคะดังนั้นอันนี้ค่อนข้างซีเรียสเพราะว่า Tax Uncensor เนี่ยจัดรอบเดียวตลอดทั้งปีจัดรอบเดียวเพราะว่าไม่รู้ว่าจะรอดไปจบรอบหน้าหรือเปล่าดังนั้นนะคะ ลูกค้าเก่า ไอ เอ เอ็ม Tax Saving คุณติดต่อมารับในราคาสุดๆพิเศษได้เลยดังนั้นเนี่ยให้คุณรีบตัดสินใจเพราะราคาสัมมนาหรือสินค้าในเพจบัญชีอย่างง่ายเนี่ยเราวาง scheme ไว้อยู่แล้วค่ะจ่ายก่อนลดมากๆเลยเดี๋ยวยิ่งจ่ายใกล้ๆนะคะเดี๋ยวมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยอยากให้รีบตัดสินใจตัดบัตรเครดิตได้ค่ะไม่ได้ชาร์จโอนได้ค่ะโอเคไหมคะซึ่งถ้าคุณบอกว่าคุณจะต้องตีเช็ค ต้องตั้งเบิกต้องตีเช็คคุณวางมัดจำมาก่อน ห้าพัน แล้วพอเช็คเข้าปุ๊บเราคืนเงินมัดจำให้ ห้าพัน คุณไม่ต้องห่วงเรื่องนี้อะไรที่เป็นเรื่องเงินขวดพยายามเป๊ะทุกอย่างเพจบัญชีอย่างง่ายเราไม่อยากให้ใครโดนเราไม่อยากให้ใครมาว่าดังนั้นเรื่องนี้เช่นแบบลูกค้าโอนมาเกินเราก็โอนคืน นึกออกไหมคะเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเลยถ้าเกิดต้องรอทำเช็คมาจำมาก่อน ห้าพัน ที่เหลือพอเช็คมาจ่ายส่วนที่เหลือหรือนะคะจ่ายเต็มตอนจ่ายเป็นเช็คแล้วคุณดึงเงินคืนกลับไป ห้าพัน ก็ได้ไม่มีปัญหารายจ่ายทั้งหมดเปิดใบเสร็จใบกำกับนะคะสามารถนำมาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายบริษัทได้หัก สามเปอร์เซ็นต์ ได้โอเคไหมเนาะนะคะชื่อ Tax Uncensor detail รายละเอียดมีหัวข้ออะไรบ้างสามารถ inbox ไปที่แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายได้เลยนะคะฝากไว้เท่านี้ค่ะ